สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้งานอยู่ร้อยเอ็ดครับ เมกาเชฟ ก็เห็นในหลายๆคอมเมนต์ครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาต่างๆนานาครับ บางคนก็อาจสิบ่ทันเข้าใจครับ บางคนก็บ่ทันรู้ความข้อเท็จจริงแบบใดครับ จากเรื่องที่มีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ที่จริงปัญหามันก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ดอกครับ แต่ว่าคนที่มีปัญหาก็พยายามเอาเรื่องนี้มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เข้าใจผิด หลายคนคอมเมนต์มาว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เรื่องที่ก็คือมันคนละส่วนอยู่แล้วครับ เรื่องที่มีปัญหากันคือที่แรกนั่นเป็นเรื่องบ่ได้ใหญ่หยังหลายดอกครับ เล็กๆน้อยๆครับ แค่จะเอาหนังมาฉายข้างบ้านบ่ให้ฉายซื่อๆผมบอกว่ามันย้านมันผิดเคล็ดแค่นี้ก็บ่คิดว่าสิเครียดขนาดนั้นครับ บัดนี้พอแต่เครียดก็มาลามเข้าเรื่องใหม่เรื่องที่เรื่องหยังบัดนี้ ทั้งที่เรื่องที่นี่ก็เคยชี้แจงไปแล้วรอบหนึ่งครับ ที่อยู่ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งของผมอยู่แล้ว มันคนละส่วน ส่วนของเขานั่นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นแนวตรงจากฝั่งจากไอ้ฝั่งต้นบักม่วงนะครับ
ฝั่งแท็งก์น้ำฝั่ง
ฝั่งไอ้น้ำโซลาร์เซลล์น่ะ มันอยู่คนละฝั่งกันอยู่แล้ว ถ้าหันหน้าเข้าบ้านเนี่ย ถ้าหันหน้าเข้าบ้านนี่คือของผมจะอยู่ทางขวา อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางซ้าย แล้วก็ที่ที่สร้างบ้านเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ที่ได้ตกลงซื้อกันเรียบร้อยครับ เพราะว่าที่สองฝั่งนี่ผมมันผมมีพี่น้องสองคนเพิ่นให้คนละฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนั่นจะเป็นของอีกคนหนึ่งแต่ฝั่งนี้จั่งใดก็เป็นของผมอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ซื้อขายก็เป็นฝั่งนี้ก็ยังเป็นของผมอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าถมให้มันครบตามพื้นที่ ถมครบ
ที่ซื้อ
ตามที่ซื้อตามพื้นที่ที่ซื้อก็เฮ็ดเป็นเขตเท่านั้น
เอารังวัดมาวัดแล้วก็เฮ็ดโฉนดค่ะ
ก็แล้วครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีหยัง แล้วที่เขามาโพสต์จั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาคอมเมนต์เว้าว่าจั่งใดแบบ
ผิดกันเรื่องที่บ่เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ผิดกันเรื่องที่มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่เดะครับ
มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่จ้า
เรื่องที่ผิดกัน
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าบอกกันเรื่องบ่ให้เอาหนังมาฉาย แล้วเขาก็เครียดเขาก็มาเผาป้าย แม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ก็แค่นั้น
แล้วบัดนี้ก็บ่คิดว่าเขาสิเครียดจนเอามีดมาฟันแม่หน่อย สิเอามีดมาฟันแม่หน่อย แม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความมันเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
บัดนี้มันมีอีกบางช่องครับ ไปลงว่า อั่น ไปลักมาลัยลักหยังลักไมค์อันนี้มันบ่เกี่ยว
มันบ่ มันบ่เกี่ยวดอกจ้ะ มันบ่แม่นเรื่องนั้น
เรื่องไมค์เรื่องลักเรื่องหยังอันนี้บ่ได้มาเกี่ยวกับอันนี้เลยครับ ผมเห็นอยู่ช่องหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่า เรื่องไมค์เรื่องขโมยมาลัยงัดบ้านงัดหยังโอ้ยอันนี้บ่เกี่ยวเลยครับ ตัวนี้คือบ่แม่นความจริงเลย
บ่แม่นเรื่องมาลัยแล้วก็บ่แม่นเรื่องไมค์แล้วก็บ่แม่นเรื่องที่จ้ะที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือ
มันบ่แม่นเรื่องที่นำครับ
คือเรื่องอย่างเดียวเรื่องเขามาเผาป้ายแล้วก็เขาสิเอามีดมาฟันแม่หน่อยอยู่ในบ้านจ้ะ
คืออันดับแรกสิเอาหนังมาฉาย ผมก็บอกว่าอย่าฉายหนังมันแม่นแนวบ่เรือนบ่ทันแล้วมันสิผิดเคสบัดนี้ผมก็ว่าแต่สิแล้วบัดนี้ก็ ผมก็บ่คิดว่าสิเครียดปานใดเนาะผมก็แนมเบิ่งก็บ่เห็นท่าทางว่าสิเครียดบัดนี้ยามมื้อผมก็ออกไปงานสามทุ่มก็ประมาณสี่ทุ่มได้ยินแม่บ้านเพิ่นเฝ้าอยู่หั้นเพิ่นว่าก็เอาไฟมาจูดหม้องป้ายป้ายที่เขาเป็นรูปบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นล่ะครับหน้าบ้านบัดนี้ผมก็แม่น้อยก็ไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังดอกบันทึกประจำวันไว้ซื่อให้ตำรวจมาบอกว่าอย่ามาหาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
พวกคนคนนี้บอกบ่ได้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเครียดหรือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะครับก็เลยออกมารอบสองมาโวยวายถือมีดถือหยังมาบัดนี้ก็เลยได้ไปแจ้งความอีกรอบหนึ่งนี่แหละครับ มันบ่ได้มีปัญหาเรื่องที่เดะที่เขาไปโพสต์เรื่องที่เนี่ยมันเครียดอีท่าใดบ่รู้บ่มีหยังสิว่าหรือจั่งใดล่ะไปโพสต์เรื่องที่ที่มันคนละส่วนกันเลยแหละครับ มันบ่ได้มีส่วนเกี่ยวกับเขาเลย มันของไผของมัน
และที่แม่หน่อยซื้อเอาเพราะว่าแม่หน่อยบ่อยากได้ของเขาฟรีๆแม่หน่อยก็เลยซื้อเอาซื้อเพื่อความสบายใจ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปเอาโฉนดไปเฮ็ดโฉนดให้ก็เลยถมตรงข้างหลังให้มันเป็นแนว เพื่อที่มันสิเป็นแนวให้มันครบเบิดทุกอย่างแล้ว
ก็อยากให้พี่น้อง
สิได้เอารางวัดมาวัดแล้วก็เฮ็ดโฉนดให้มันเรียบร้อย มันบ่มีปัญหาดอกค่ะเรื่องที่นั่นเพราะว่าแม่หน่อยก็รู้จักความอยู่คือแม่หน่อยต้องเฮ็ดไว้ให้ลูก ถึงถ้าแม่หน่อยบ่อยู่แล้วลูกสิอยู่แบบใดในเมื่อแม่หน่อยซื้อปากเปล่ามันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ เงินแม่หน่อยจ่ายทุกบาททุกสตางค์แม่หน่อยก็อยากให้มันถูกต้องเพียงแต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นบ่ทันได้มีเวลาว่างไปเฮ็ดให้
แม่น้อยนั่น แม่น้อยนั่นบ่อยากแบบบ่อยากมีปัญหานะถ้าจะให้ซื่อๆโอนให้เลยก็ย้านมันอันนี้เพิ่นก็ซื้อเอาถือว่าช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยปู่ช่วยย่าไปนำแต่ว่าคือว่าถ้าให้มันครบพื้นที่ถมข้างหลังอย่างว่าเนี่ยล่ะครับถมครบพื้นที่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดวัดออกมาก็เป็นโฉนดแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมมาอยู่นี่แล้วถึงสิซื้อบ่ซื้อฝั่งนี้ก็บ่เกี่ยวกับฝั่งอีกหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เขามาโพสต์เนี่ยมันบ่แม่นอยู่แล้วมันคนละฝั่งกันอยู่แล้วนะครับ
สิมาตีกรอบให้แล้วมาบังคับข่มขู่ให้เราย้ายออกมันบ่แม่นค่ะ
มันบ่แม่น
คือคนมันผิดแล้วมันก็หาเรื่องหาข้อแก้ตัว
ครับเดี๋ยวจะหาว่า คือบ่ออกมาเว้ามาหยังนี่ครับ นี่ล่ะผมก็ผมเคยเว้าไปแล้วเดะรอบหนึ่งตั้งแต่โดนโดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้เว้าอีก
พ่อเอกก็บ่มีความสบายใจก็เห็นคอมเมนต์มาหลายๆต่างๆนานาบัดนี้
ผมนี่บ่สบายใจยิ่งผมนี่หนักกว่าหมู่เลยล่ะครับ คอมเมนต์มาแล้วผม
คืออยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีเข้าใจแล้วก็บ่อยากให้มาเว้าไปแบบบ่อยากให้เม้นมาทั่วทีปอะค่ะ
ครับ ที่จริงมันบ่แม่นเรื่องใหญ่เลยครับ นิดเดียวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์คนน่ะครับ คนน่ะเป็นคนอารมณ์บ่ยอมคนแล้วมาวู่วามน่ะ ที่จริงมันบ่ได้มีปัญหาหยังหลายเดะ แค่บอกบ่ให้ไปฉายหนังข้างข้างบ้านซื่อซื่อ แล้วก็ ที่ช่องอื่นเอาไปลงว่ามีลักมาลัยลักหยังไมค์นี่ผม ผมบ่เข้าใจว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไส ตัวนี้มันบ่ได้มีเกี่ยวเลยเดะครับ การลักขโมยบ่มีเลย ผมเห็นไปลงอยู่ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้สบายใจครับ
คลิปนี้ก็คือพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิเข้าใจอยู่เนาะค่ะว่าได้ชี้แจงออกไปแล้วอะค่ะพ่อเอกก็บ่สบายใจเพราะว่าพ่อเอกเป็นคนกลางที่
บางคนบ่สบายใจ ผมนี่แฮ่งลำบากใจ ผมบ่ได้กินข้าวบ่แซ่บมาตั้งแต่มื้อวานนี้ล่ะครับผมปวดหัว
ที่จริงถ้าเขาเผาซื่อแล้วเขายอมรับว่าเขาผิดเนี่ยมันก็สิบ่มีปัญหาจ้ะแต่นี่เขาถือมีดออกมาสิมาฟันแม่หน่อย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยาวค่ะ มันบ่มีอีหยังหลายดอกเรื่องที่บ่แม่นดอกจ้ะ
ที่จริงมันบ่มีปัญหาหรอกครับที่แรกน่ะมันแล้วไปแล้ว ผมก็มาบ้านแล้วไปแจ้งความบันทึกประจำวันซื่อซื่อว่าให้ตำรวจไปตักเตือนว่า มาเผาป้ายของอันนั้นอยู่หน้าบ้านน่ะ ที่เป็นรูปสร้างบ้านน่ะครับ ก็บ่นึกว่าสิเป็นถึงขั้นนั้นน่ะครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใดครับ ผิดตามผิดถูกตามถูกล่ะครับ
คือกล้องวงจรปิดก็มีค่ะไผผิดไผถูกตำรวจเพิ่นดำเนินคดีให้แล้วจ้ะ ถ้าเขาบ่ผิดอีหลีเขาก็บ่ถูกจับดอกจ้ะแต่นี่เขาก็ผิดนั่นแหละค่ะเขาก็เลยได้เป็นแบบนั้นคือหลักฐานมันมีเต็มเต็มแต่ว่าแม่หน่อยบ่ปล่อยคลิปออกเพราะว่ายังเห็นแก่พ่อเอกอยู่ถ้าแม่หน่อยปล่อยคลิปออกไป สังคมก็สิได้รู้ว่าเขาเป็นจั่งใดแต่ว่าแค่คลิปนี้คลิปที่ว่าคุยคุยอยู่ตรงนี้ก็คือสิพอสิให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้าใจอยู่เนาะจ้ะ
อยากให้พ่อคลิปนี้นี่ที่เว้ามาอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้ว่า มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่ บางคนว่าผิดกันเรื่องที่ มันบ่ได้แม่นผิดกันเรื่องที่เดะครับ ผิดกันจนแล้วเบิดทุกเรื่องแล้วจั่งมาโพสต์เรื่องที่ใส่เนี่ยครับ ผิดกัน แบบผมก็บ่เข้าใจกันว่า เพราะว่าเรื่องที่นี่มันบ่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ เป็นส่วนคนละส่วน
เพราะว่าตอนจ่ายเงินแม่หน่อยก็บ่ได้ให้เขาเห็นเพราะว่าย้านพ่อแม่พ่อพ่อพ่อกับแม่เพิ่นน่ะลำบากใจเพราะว่าเงินก้อนที่แม่หน่อยสิจ่ายออกไปนี่เพิ่นก็ต้องเอาไปใช้หนี้ให้เขาแม่หน่อยเลยบ่ได้จ่ายให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยคิดว่าแม่หน่อยนี่บ่ได้ซื้อ
ส่วน แม่นครับ เพิ่นสิว่าบ่ได้ซื้อ ก็พวกเพิ่นจ่ายบ่ให้เห็นก็จะว่าย้านน่ะเห็นแล้วสิมาเอาเงินเอาหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็เพิ่น
มาบังคับเอาเงินนำเพิ่นจั่งซี้
เพิ่นสิเอาเงินไปใช้หนี้อยู่ เพิ่นบ่อยากให้ บ่อยากให้รู้นะ เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
เดี๋ยวสิบ่ได้ใช้หนี้สิบ่หนี้สิบ่แล้วจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่บอกลูกเพิ่น
ก็แบบนี้ล่ะครับตามนี้ล่ะ แล้วลูกเพิ่นก็บ่เข้าใจว่า ที่จริงก็ถึงสิซื้อบ่ซื้อฝั่งนี้มันก็บ่ได้แม่นส่วน มันเป็นพี่น้องสองคนมันก็เป็นของคนละส่วนอยู่แล้ว มันบ่น่ามาเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ ที่จริงน่ะ บ่น่าสิมาโพสต์ใส่แบบนี้เฮ็ดให้คนอื่นเสียหายเข้าใจผิด ครับ ก็คลิปนี้ก็อธิบายครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจครับ คือสิมีความคิดเห็นจั่งใดก็ก็มาใต้คลิปครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ
แต่ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สบายใจได้เลยจ้ะเรื่องว่าแม่หน่อยชะล่าใจแม่หน่อยบ่ได้ชะล่าใจจ้ะแม่หน่อยเฮ็ดสิเฮ็ดให้มันถูกต้องตามที่เว้าไว้อยู่แล้ว เพียงแต่มันมาเกิดเรื่องก่อนจ้ะมันบ่ได้มีปัญหาหยังที่ตรงที่แม่หน่อยปลูกบ้านเนี่ยมันเป็นส่วนของพ่อเอกจ้ะ
มันบ่ได้มีปัญหาหยังดอกครับ มันเป็นอันนี้อยู่แล้ว ผมก็อยู่มาตั้งแต่บ่ทันมีบ้านหลังใหญ่อยู่แล้วหม้องนี้ ผมมาตั้งเรือนหลังน้อยตั้งแต่โดนแล้ว เขาก็รู้
แต่ข้ออ้างที่เขาเอามาอ้างเอามาตีกรอบตีหยังเป็นข้ออ้างเขา
เขาก็รู้พ่อแม่ก็อยู่ พ่อแม่ก็อยู่ บ่มีอิหยังได้มีปัญหาหยังดอก พ่อแม่เป็นคนวางไว้ให้ว่าอยู่คนละฝั่ง คนละครึ่ง แค่นั้นล่ะครับ แต่อันนั้นอาจจะเป็นความโมโหหรือหยังเฮ็ดข้ออ้าง พิมพ์ขึ้นมา ขีดขึ้นมา คนอื่นเข้าใจผิดมาถล่ม ผมก็บ่สบายใจหลายเรื่องล่ะครับ
ก็เลยออกมาชี้แจงให้ฟังจ้าก็คลิปเอาไว้ส่ำนี้พ่อเอก
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ